สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มางาน
เข้ามาเข้ามาพี่เลยเข้ามาเลยเออ
สวดอภิธรรม
มาเข้ามานี่เลยถวายเออย่างออกไปเลย
แม่ใหญ่
ขยับหัน
เสาแก้ว พรหมโสภาเนาะพี่น้องเป็นคืนที่สองหรือคืนสุดท้ายเนาะพี่น้อง
มีโต๊ะเรื่องแรกก็แย่ชิมนั่ง
มื้ออื่นก็
ต้องปล่อยช่องว่าง
ไปฌาปนกิจศพ มื้ออื่นไปวัดเทพาของเราเนาะพี่น้อง
ปล่อยช่องว่าง
ช่วงบ่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ
คณะที่สาม
ก็มื้อนี้ก็คือมอบ
คณะที่สามคณะของคุณสมนึกแสนแก้ว
ปัจจัยไทยทานให้พระคุณเจ้าเนาะพี่น้อง
ครับ เป็นตัวลูกสะใภ้ ของผู้วายชน แขกแม่อยู่ในบ้าน ใจ
คุณพ่อพยุงเขียวลาย หรือพ่อใหญ่นัดเนาะพี่น้อง
คณะที่หกคณะของคุณแม่บางอ่อนสายสันครับขอเรียนเชิญครับ คณะของคุณสันติลาแก้วครับขอเรียนเชิญครับ
สันติรากแก้วพี่น้อง
ครับคณะต่อไปคณะของลูกหลานของคุณแม่ใหญ่บานจากอำเภอวารินครับ ครับคณะที่เก้าคณะของคุณมิตรชัย พรหมโสภาครับขอเรียนเชิญครับ ครับคณะที่สิบคณะของคุณสมัครชัยศรีละไม คุณเมธีศรีสมุทรครับเรียนเชิญครับ คณะที่สิบเอ็ดคณะของคุณประสิทธิ์คุณมะลิวันตันสิงห์ครับ เรียนเชิญครับ ครับคณะต่อไปคณะที่สิบสองคณะของคุณยายทองใบประสบคุณ ครับเรียนเชิญครับครับคณะต่อไปคณะที่สิบสามคณะของคุณพ่อสวัยตันสิงห์ ครับเรียนเชิญครับ ครับคณะที่สิบสี่คณะของคุณคันชิตกาลเกต คณะของคุณนิรันดร์คุณอุเทนกาลเกต ครับเรียนเชิญครับ ครับเรียนเชิญครับ สิบหกคณะ
ผู้นำหมู่บ้านบ้านเทพา
ครับผู้ใดบ่ได้ใน
ผู้ซอย อบต.
แจ้ง ความประสงค์มากก็ลงมาถวายได้อีกเด้อครับอยู่ข้างนอกครับวันนี้ครับวันนี้สิบหกคณะ
เลขา
กันกันบรรทัวนะ วันนี้เป็นมื้อสุดท้ายในการบำเพ็ญกุศลศพให้กับคุณแม่เสาแก้วพงโสภาและคุณแม่ทอง บุญอำนาจกุศลทั้งหลายที่ท่านคณะ จิตดวงวิญญาณของคุณแม่เสาแก้วพงโสภาถ้าท่านได้รับรู้รับทราบและสัมปรายภพเบื้องหน้าและบุญอำนาจกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงย้อนกลับมาเป็นปฏิวัตินาสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมแล้วจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จโดยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถาภสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
พี่น้องตอนนี้ก็ รับประทานอาหารเนาะพี่น้อง แขกเพิ่นเมื่อ ฟังสวดอภิธรรมเนาะพี่น้อง ของยายเสาแก้วหรือยายทองพรหมโสภาเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้บ่าวลองก็คงสิจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าไว้ติดตามกันใหม่มื้อนี้บ่าวลองก็เข้ามาสวัสดีครับ